รับได้ชัดเจน อันนี้คือชัดเจนแล้วนะ <laughs> กดไฟหน้าจอได้ เช็คระดับแบตได้ <coughs> ปุ่มเปิดปิดกดปิดได้ กดปิดมีอาการไม่คืน คือไม่เด้ง อ๋อ นี่คือสภาพเขาบอกว่าชัดแล้วนะ เอฟ เอ็ม อ่าเดี๋ยวเราเช็คดูนะครับ ตอนนี้เราจะเช็คทรานซิสเตอร์เสียงมันบี้อ่ะ เช็คทรานซิสเตอร์ เอ ซี หนึ่งหนึ่งเจ็ดมั้ง เออหนึ่งเจ็ดห้านะ โอเค ใช่ <coughs> ฮะคุณหนึ่ง เช็ค ซี อี เขาเลยตัวสำคัญ ศูนย์โอห์มกับขั้วดูนะ ศูนย์โอเค ไปแล้วตัวนี้ หนึ่งตัว
นะ เออนะฮะชื่อเพลงอะไรเนาะที่ร้องคู่ร้องแก้กันไว้ตอนหลังเนี่ยนะครับนำมาขับร้องใหม่ นะร้องแก้นะไม่ใช่ขับร้องใหม่ อ่าเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะครับ
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลอายบ่ใหญ่ดี ถนนหมายเลขสองสี่ บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยค้างนางรองทุกครั้ง เกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งกอดสัญญาเหงาใจ เป็นจังใด หรืออายมีใครครอบครอง น้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย
ไม่หลัก ได้ติดตามความคืบหน้าโครงการ
เชียงใหม่เพื่อก็ได้มอบหมายให้ผมเนี่ย มาออกรายการนี้บ่อยเหมือนกันนะครับ
เจ้า
สุดท้ายก็ กลับเข้าไปเป็นรองอธิบดีกรมการ กรม
ตอนที่เปิดเครื่องนี้ใหม่ๆสายพานมันขาด เอาไปเก็บไว้ อืมตอนนี้มาค้นหากว่าจะเจอ ดีใจขนาดเลย <coughs> ไม่งั้นจะทำไงไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยแบบเนี้ย <coughs>
กล่าวถึงความเสียหายที่เกิดจากปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดยะลาปีนี้ว่าผลกระทบเกิดขึ้นบ้างแต่ถือว่าน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้าส่วนหนึ่งจากการเตรียมความพร้อมของหลายภาคส่วนตามแนวคิดยะลาโมเดลซึ่งมีการเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ต้นปีปีนี้ยะลามีการ
เข้าใจแล้วต่อไปจะไม่สแกนสุ่มสี่สุ่มห้าอีกแล้ว
ระวังเพจปลอมขายสินค้าที่ไม่มีอยู่จริง
เอ้ยมาเอาสายไฟสอดตรงไหนเนี่ยเครื่องนี้ <coughs> ขนาดเมื่อวานนะแสงยังพอเลยเนี่ย เออเอาแต่ ใส่ไฟสายเข้าไป เดินสายพาน ซุกเข้าไปตรงนี้ก่อน <laughs> มั่วไปก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็เกิดช่องทางเอง เออนี่ได้แทงขึ้นมาล่ะ อืมนี่อะไรขึ้นมา อ๋อนี่ไง ต้องมีเหล็กแหนบล่ะ มันขึ้นมา ขึ้นมาหน่อยสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ฟุกขนาดแตงคราวนี้ นี่แน่ <laughs> มัดกันตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยว่ากัน
หลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี
อ้าวล่ะตอนนี้จะวนตรงไหนล่ะอ้าวล่ะสิ ความถี่สูงอยู่ข้างไหนหน้าปัด <coughs> ความถี่สูงอยู่ข้างบน อันนี้หมุนข้างไหนความถี่สูง
ก่อนที่มันจะ
เอ๊ะสถานีความถี่ไหนเนี่ย
เมื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว ตื่นมากับใจ เลยแกล้งเจอเธอดู
ให้ดูนะ ฟังเปิดเพลงฟัง คุณนึกถึงคือเพลงอะไรดีเจก็จะนึกถึงเพลงขอแซวนิดนึงเพราะว่าไม่อยากจะให้คนที่จะต้องอยู่ตัวคนเดียวหนาวๆจะแบบเศร้าเกินไปนะคะถึงจะเป็นโสดก็เป็นโสดแบบยกตังได้ชะเอมกับโสดเดินนะ
ด้วยผลิตภัณฑ์พิว
ไม่รู้ทำไงทำอย่างไรเป็นคนดีมันเป็นยังไงทำไม่ดีเป็นคนอย่างไรทำอะไรก็ดูไม่ดี วันร้อนที่ผ่านมาความรักก็เข้ามาไม่เยียวไม่ยาสมอุรา นำพาหัวใจชื่นบานผ่านไปสักพักเพียงไม่นานความรักดีที่ดูชื่นบานค่อยๆคลืบคลานจะแต่งงาน
แหมตำแหน่งความถี่ต่ำอยู่ตรงนี้
หน้าฝน
M Super เจ็ดเจ็ด สเปรย์กราวเอาใช้ตรงไหนรู้ไหมเนี่ย เนี่ยผมจะเอา พ่นใส่ กระดาษสเปรย์เนี่ย แล้วก็เอาไขควงแต้มจากกระดาษมาแปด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 ตรงเนี้ย มันจะเป็นกาวติดนี้ทำให้สายพานเนี่ย ไม่ลื่น ในเวลาหมุนหาคลื่น ได้ผลดีนะ โอเคนะ บอกแล้วนะ ตรงเนี้ยมันชอบจะหลุดขึ้นไปเนี่ย เสียเวลาจังเลย เนี่ยขึ้นมาละขึ้นมาละจะหลุดแล้วเนี่ยเห็นไหมลอยขึ้นมาละกดลงไว้ เอา
อยู่กับฉันทั้งคืนถึงฟ้าสว่าง
อืม
โอ้ทำไมน้องทำเมิน โลกพี่เดินเที่ยวมาเที่ยวไป
มันจะหลุดอีกไหมหมุนไป หมุนไปอ่ะเข็มก็ใส่แล้วนะ เอ้ยขึ้นมาละขึ้นมาละขึ้นละ จะหลุดไหม เอาลงดิ นี่ลงละ เอาหมุนขึ้น โอเค ไม่หลุดแล้ว จบอีกหนึ่งปัญหา เขาบอกว่ากดแล้วติด กดตรงไหนอะ เนี่ยเหรอ ไม่เห็นติดเลย กดจนจะหักละ สวิตช์มันเสียเนี่ย ลองดูนะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวลัดไฟนะดูนะ เนี่ยเห็นไหม ติดละเนี่ย อ่ะ จิ้มให้ดู ยืด ยืดเนี่ย สวิตช์ตัวเนี้ยมันเสียแล้ว ต้องรื้อมาซ่อม ไม่รู้ซ่อมได้ป่ะ ลองดูว่ามันใช้งานได้ไหม เอ โอเคแล้ว ลักไก่เอาก็ได้นี่แบบนี้ <laughs> โอเค โอเคละไฟหน้าปัด ลองดูว่ามันใช้งานได้ไหม เอ โอเคแล้ว ลักไก่เอาก็ได้นี่แบบนี้ <laughs> โอเค โอเคละไฟหน้าปัด
เพียงหนึ่งเดือนที่เลื่อนจากกัน วัน เจ้ามีคู่มั่น
ห้าและ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ติดต่อ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง
ให้เห็นธรรม
สมาชิกสมาคมวิชาชีพวิทย
อยากได้ยินคำว่ารัก
พัฒนาอย่างยั่งยืน ทุกย่างพระบาทคือการ
แอดอะโกรฮิล
ไป
ว่า
ไปมา
ใครก็ตามถือว่า
กลับมาแล้ววันนี้กับโครงการคนละครึ่ง พลัส
ความผูกพันไม่เคยจางหาย ยังคงนึกถึงวันที่ มีความหมาย เมื่อ
เอกลักษณ์ของเสียงอันน่าทึ่ง รูปแบบสวยโดดเด่น ไปกับ
น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการหางาน
กับพืชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นหอมบะลำไยบะม่วงลิ้นจี่ พริก
ก็ให้เราเข้าใจ เรากำลังเก็บเกี่ยวสัมภาระ
แต่ไอ้หัวเสีย เจ้า ไปแล้ว ว่าเป็นเขาแค่อยากถาม เหตุ
จากวันนั้น วันนี้ฉันไม่มีใคร เก็บอาการซ่อนความเสียใจ ยังรักเธออยู่อีกนานไหม รู้ทั้งรู้ว่ารักเธอคงไม่ย้อนมา
เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม
ระงับกลิ่นตัวกลิ่นกายกลิ่นเท้า ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง และแชมพูสบู่เหลวสมุนไพร ทรี อิน วัน ครีมทาผิวขมิ้นชันเหงือก
น้ำเงินขาวต่อกันวิทยุจะทำงาน ตอนนี้
โอ้นี่สายไหม
เนี่ยขาวอยู่นี่ ก็มาต่อเข้าซิกนี้
แล้วนึกว่า นึกว่าเป็นขนม
ต่อเข้าเข้าเข้าริมตัวนี้นะ
แล้ว จึงไม่กล้าเปิดออกมา
เนี่ยน้ำเงินขาวก็จะต่อกัน อันนี้ขั้วไฟ
โง่
เนี่ยมันมี
จนกระทั่งตัวตัวจนกระทั่งสายไหม
<coughs> เสาเล็กๆอยู่ข้างใน
โง่ ผมไม่เคยเห็น
นะอันขวามือเป็นบวก
อยู่เกิดมาจากโคตรพ่อโคตรแม่เราไม่เคยเห็นอย่างนี้
อันซ้ายมือเป็นลบนะครับ
จะให้เราฉลาดยิ่งกว่าพ่อกับแม่